มา เตรียมงานกันนะ วันที่31วันพรุ่งนี้ก็เริ่มงาน อาตมาภาพ กับผมเองก็เดินทางมาจาก สารคามเมื่อวาน จัดการเรื่องงาน ฌาปนกิจของครูบาอาจารย์ ปีนี้เราสูญเสียครูบาอาจารย์ไปอย่างน้อย5รูปนะ นับตั้งแต่หลวงพ่อ คำเขียนพ่อมาบัวทอง หลวงพ่อสงครามอาจารย์ทอง อาจารย์บุญศรี5รูปด้วยกัน ก็ นับวันที่จะ รุ่งโรยกันไปตามวัยนะ อาตมาเองก็ได้ มาสู่วัย มาวัยอาวุโสวัยชราวัยสูงอายุ ปีนี้ก็64 65ย่างแล้ว ก็รู้สึกว่าการปฏิบัติ วิธีการของพ่อเทียนเนี่ยทำให้เรา ได้บริหารความแก่ความเจ็บความตายได้ดี คือไม่กลัว นะแต่ก็ไม่ประมาท เพราะรู้ว่าความแก่ ความเจ็บเนี่ยนำมาซึ่งความ ไม่ประมาท บางที พยายามที่จะไม่ประมาทแล้วมันก็ยังมีข้อผิดพลาด เพราะว่ามันเป็นกฎของสังขาร เพราะสังขารนี้เขาเรียกมันไม่สมบูรณ์ ตามภาษาเขาเรียก imperfect imperfection คือมันไม่สมบูรณ์ไม่ เต็มร้อยในตัวของมันมีอะไรขาดตกบกพร่องตลอดเวลานี่กฎของสังขารอนิจจังทุกขัง ทุกขังตอนนั้นท่านแปลว่าไม่สมบูรณ์ imperfect แปลว่ามันไม่สมบูรณ์มันถึงทุกข์มันไม่เต็มนะ อย่างเมื่อวานเนี่ยมีความระมัดระวังทุกฝีก้าวก็ยังพลาดจนได้ พลาดอะไร เรื่องกุญแจ หากุญแจกันวุ่นวายเมื่อวาน ก็เจอแล้ว มันแปลกตรงที่ว่า ขณะเรากำหนดรู้แล้วนะ หลวงพ่อ ให้กุญแจไปเปิดประตูข้างบนแล้วก็เอาไปทั้งพวง ช่วงที่รับกุญแจมาแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนก็จะเอากระเป๋าในรถ ไอ้ต้องยกกระเป๋าในรถเนี่ย กุญแจมันจะหลุดพวงหรือไงไม่รู้แล้วก็ถือกุญแจอยู่นะแต่ลูกอื่นไปหลุดได้ไงไม่รู้เราไม่รู้เพราะกุญแจไอ้ มัวโดยใส่ใจแกกระเป๋ามันหนัก พอขึ้นไปกระเป๋าเสร็จแล้วไว้เอา กุญแจกลับมาคืนให้หลวงพ่อ เอ๊ะทำไมกุญแจมันเหลือลูกเดียว <laughs> แต่ก็ ไอ้ตอนที่เราถือมาเราก็ไม่ได้ชัดเจนนะ เอาหลวงพ่อกุญแจเหรอมันหายไปไหนตั้งหลายลูก หาวนไปวนมา ไม่เจอ กลับมาดูในรถก็ไม่เจอนะ เราคิดว่าเทวดาลักซ่อนแล้วมั้งเนี่ย ก็เลยกลับมาดูรถอีกครั้งมาเจอโชเฟอร์ ถามโชเฟอร์เห็นกุญแจบ้างไหมเพราะเมื่อกี้เห็นผมเห็นตกอยู่แถวนี้หลายลูกเหมือนกัน <laughs> ถึงได้รู้ว่าอ๋อ แล้วไปไว้ไหน ไปฝากไว้อาจารย์ทวินเหมือนกัน ก็เลยได้รู้นี่เราจะเห็นว่าบางทีเรามีความ ระมัดระวังทุกขั้นตอนแล้วมันยังมีพลาด นี่คือกฎของสังขาร ดังนั้นความแก่ของเราเนี่ยนำมาถึงความเสื่อมความ สลายความสิ้น เพราะว่า สติเนี่ยมันมีสองระดับ หนึ่งสติระดับรูปสองสติระดับนาม สติระดับรูปเนี่ยมันต้องเป็นไปตามกฎของสังขาร หมายความว่าสติภายนอกสติสัมยาภายนอกเนี่ยเราจะระมัดระวังอย่างไรมันก็ต้องขาดตกบกพร่อง เพราะสังขารมันเสื่อมตลอดเวลา เพราะฉะนั้นตัว รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็เสื่อมชราตลอดเวลา รูปก็คือความร่างกายที่มันเจ็บมันปวดมันเมื่อย ทุกขเวทนาต่างๆมันไม่เคยขาดหายไปจากตัวเราเลยนะ เราปรับเราเปลี่ยนเราเคลื่อนเราไหวตลอดเวลาเนี่ย ก็เพราะความเสื่อมของรูปนั่นแหละ แทบจะจำไม่ได้เลยว่ามันไม่เจ็บไม่ปวดตรงไหนบ้างร่างกาย แม้แต่นอนหลับมันก็ยังเจ็บยังปวดเลยตื่นขึ้นมาก็รู้สึกพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังแล้ว นอนไม่หลับก็พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหน้าพลิกหลังเนี่ยมันความเสื่อม ของร่างกายปรากฏตลอดเวลา แต่เราไม่ค่อยสังเกตเราคิดว่ามันธรรมดามันเคยชินน่ะ เราดิ้นเราเคลื่อนเราไหวเนี่ยแต่หารู้ไหมว่านั่นคือเบื้องหลังของความแก่ความเจ็บความตายที่เราเคลื่อนเราไหว ตื่นมา อากาศเย็นหน่อย เคลื่อนไหวปรับหาผ้าหาแพรมาห่ม ห่มแล้วเอาที่นอนมันแข็งก็ดิ้นไปดิ้นมาให้มันนุ่มเนี่ยมันก็เจ็บก็ปวดก็ไม่สบาย ความแก่ความเจ็บปรากฏตลอดเวลา แม้แต่ทานข้าวอยู่มันก็ยังทุกข์ ทุกข์เพราะ อะไรข้าวอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างเผ็ดเกินไปเค็มเกินไป หรือกินอิ่มหรือไม่อิ่มเลยมันก็ ปรากฏเป็นความเจ็บความปวดตลอดเวลา แม้แต่นั่งสวดมนต์เราก็นั่งแสวงหาความสุขความสบายหาบุญหากุศลแล้ว ไอ้ความเจ็บความปวดของร่างกายมันก็ไล่บี้ไล่เบียดเราตลอดเวลา นี่แหละ ความแก่ความเจ็บความตายมันไม่ว่างเว้นการทำงานของมัน เพราะฉะนั้นความเสื่อมของสติสัมยาที่มันเป็นไปทางร่างกาย มันก็ต้องเสื่อมไปตามหน้าที่ของมัน จะไม่ให้หลงไม่ให้ลืมเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะมันไปตามร่างกายอันนี้ก็เรียกว่าสติสัมยาภายนอกมันต้องมีหลงมีลืมตามกฎของสังขาร บางคนก็ ไม่เข้าใจกฎอันนี้บอกเอ๊ะทำไมท่านเจริญสติมาทั้งนานทำไมหลงหลงลืมลืม แต่หารู้ไหมว่าอันนั้นมันคือสติสัมปชัญญะในฝ่ายรูปต้องเสื่อมต้อง หลงต้องลืมไปตามกฎของสังขาร แต่ว่าสติสัมปชัญญะฝ่ายนามนี่ คือ สติสัมปชัญญะที่มาเฝ้าดูใจเนี่ยตรงเนี้ย มันไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเราปฏิบัติจนคงที่ได้ เป็นอัตโนมัติเป็นปรมัตถ์แล้วเนี่ยมันไม่ลืมที่จะเฝ้าดูทุกข์ เพราะทุกข์ของสังขารของร่างกายจิตใจนี่มันไม่เข้าถึง ทุกข์ของสังขารคือร่างกายเนี่ยมันไม่เข้าถึงจิต มันไม่เสื่อมถึงจิตถ้าเรามีสติสัมปชัญญะ ทางด้านจิตใจทางด้านนามนี้สมบูรณ์แล้วนี่ ดังนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติวิปัสสนาเข้าถึงปรมัตถ์แล้วนี่ก็จะทุกข์ด้านเดียว ทุกข์ทางด้านร่างกายสังขารเท่านั้น แต่จะไม่ทุกข์ด้านจิตใจ แต่เมื่อวานเนี่ยพอลืมกุญแจแล้วถ้าเราไม่มีสติเราก็จะเป็นทุกข์เพราะวุ่นวายว่ากุญแจมันหายไปไหน นะแต่พอเรามีสติสัมปชัญญะเราก็ไม่ได้วุ่นวายไม่เป็นทุกข์มีหน้าที่ก็หาไปหาเจอก็แล้วไปไม่เจอก็แล้วไป แค่นั้นเองแต่เราไม่มานั่งเป็นทุกข์วุ่นวายว่าอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้น นี่เขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะภายในรักษาใจไม่ให้ทุกข์ อันนี้เราทำได้ นี่คือการฝึกฝน แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกฝนเราจะทุกข์ทั้งข้างนอกข้างใน ร่างกายก็วุ่นวายเดือดร้อนจิตใจก็วุ่นวายเดือดร้อนได้ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งถกเถียง กันขนาดหนักเห็นไหม นี่เรียกว่าผลของการปฏิบัติมันดีอย่างนี้ มันปกป้องความทุกข์ความเสื่อมความเจ็บความตายของร่างกายไม่ให้เข้าไปครอบงำจิต เราถึงมาฝึกกันไงเราต้องการทุกข์ด้านเดียว แต่ถ้าหากว่าคนไหนยังทุกข์ทั้งสองด้านอยู่ก็ยังไว้ใจไม่ได้ ยังต้องฝึกฝนให้มาก แต่ร่างกายนี่เราจะฝึกฝนระมัดระวังมันอย่างไรอย่างไรก็ต้องเปลี่ยนแปลงต้องเป็นไป เพราะอะไรเพราะมันเป็นกฎของสังขาร เพราะเราสวดทุกวันในสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เราก็สวด แต่ว่าเวลาเราไปเจอของจริงแล้วมักจะลืม เรามักจะหงุดหงิดก็ตัวเองเอ๊ะทำไมเป็นอย่างโน้นทำไมมันเจ็บทำไมมันป่วยทำไมมัน ไม่สบายแล้วก็หงุดหงิดกับตัวเองนี่แสดงว่าความเสื่อมของรูปหรือของสังขารนั้น ทะลุเข้าถึงนามแล้วเพราะเราไปหลงหงุดหงิดติดอารมณ์กับมันไปหลงวุ่นวายกับมันนะ อารมณ์แล้วก็ขุ่นมัวเศร้าหมอง เพราะว่าสติสัมปชัญญะที่เราฝึกมาไม่เข้มแข็งพอที่จะไปป้องกัน กฎของไตรลักษณ์ที่ปรากฏกับรูปเนี่ยไม่ให้ทะลุไปถึงนามเราไม่มีความสามารถตรงนั้น เพราะอะไรเพราะการปฏิบัติของเรายังไม่เพียงพอ นะดังนั้นเราจึงมาปฏิบัติเพิ่มเติมปีแล้วปีแล้ววันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่ามันก็ยังไม่พอ เพราะอะไรเพราะมันเสื่อมตลอดเวลา แต่การปฏิบัติวิปัสสนามันจะทำให้เราเสื่อมด้านเดียวเสื่อมทั้งรูปกายสังขาร แต่ว่ามันจะรักษาจิตใจของเราไม่ให้เสื่อม ไม่ให้เป็นไปคือจิตใจของเรายัง รู้ตื่นเบิกบานอยู่เสมอ ไม่ หดหู่ไม่เศร้าหมองไม่เหี่ยว หดหู่ ไม่เหี่ยวแห้งไม่เฉาแต่มันจะสดชื่นเบิกบานตลอดเวลานี่ อันนี้คือหลักของวิปัสสนาเราสามารถปกป้องความแก่เจ็บตายของรูป ไม่ให้เข้าไป ทำลายหรือไม่ให้เข้าไปครอบงำ ถึงจิตใจ ตรงนี้เท่านั้นที่เราทำได้ แล้วเราก็ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้เราค้นพบตรงนี้ด้วยนะ ถ้าคนไหนยังไม่ค้นพบตรงนี้ก็ถือว่าวิปัสสนายังไม่ไปไหน ก็ยังต้องเป็นทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายชาตินี้ยังไม่พอตายไปก็ต้องไปเกิดแก่เจ็บตายชาติต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆแล้วมันไม่สนุกนะ แค่ปวดหัวปวดท้องแต่ละวันนี้เราก็ หงุดหงิดรำคาญใจอยู่แล้วถ้าเราไม่มี วิปัสสนา แต่พอเรามีวิปัสสนาแล้วปรากฏว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันกลายเป็นกำลัง กลายเป็นกำลังสติเป็นกำลังปัญญา ให้เราได้ใช้มัน ได้ใช้ความแก่เพื่อ แก้ไขความแก่ใช้ความเจ็บเพื่อแก้ไขความเจ็บ ใช้ความตายเพื่อแก้ไขความตาย แก้ไขความแก่ความเจ็บความตายภายใน แต่ความแก่ความเจ็บความตายภายนอกได้แต่บำบัดมันเท่านั้นเอง นั่งนานไป ก็พลิกซ้ายพลิกขวา ยืนนานไปก็เดินหน้าเดินหลังเดินนานไปก็นั่งก็สลับกันอยู่อย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่าถ้าเรามีสติในการยืนเดินนั่งนอนเรียกว่าบริหารความแก่ความเจ็บความตาย ให้เป็นปัญญา แต่ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะ เราก็ไม่สามารถจะได้ประโยชน์จาก ความแก่ความเจ็บความตายอันนี้ได้ เราก็ใช้ชีวิตสิ้นเปลืองไปเปล่าๆทั้งทุกข์ทั้งสองทาง กายก็ทุกข์ใจก็ทุกข์ เพราะว่าเราไม่พบกับสัจธรรมของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเราถึง ได้ติดตามปฏิบัติตามครูบาอาจารย์เพื่อจะเอาธรรมะส่วนนี้จากท่านเพื่อจะฟังเพื่อจะศึกษาธรรมะจากนี้ส่วนท่านจากนี้ของ ในส่วนนี้ของท่าน แล้วเอาไปศึกษาปฏิบัติตาม แล้วว่าท่านบอกว่าบริหารความแก่ความเจ็บความตายให้มันเป็น ของ ดีให้มันเป็นของวิเศษขึ้นมาได้อย่างไรทั้งที่ความแก่ความเจ็บความตายใครก็กลัวแต่ท่านบอกให้บริหารมันได้อย่างไร เนี่ยเราได้กฎกติกาตรงนี้ได้วิธีการตรงนี้ไป เพราะนั้นเวลาเราจะลุกจะนั่งจะย่างจะเดินเพราะอำนาจของความแก่ความเจ็บความตายมันบังคับให้เป็นอย่างนั้น เราก็ใส่สติสัมปชัญญะลงไป ใส่ตัวรู้ตัวตื่นลงไป มันก็สามารถที่จะแปลเปลี่ยนความแก่เจ็บตายทางกาย ไม่ให้เข้าไป เกิดแก่เจ็บตายทางจิต กายตายไปแต่จิตไม่ตาย นะตัวอย่างพระ อริยเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ถึงแม้ท่านจะ ล่วงลับดับขันไปแล้วเนี่ยแต่ว่าสัจธรรมธรรมะของท่านยังอยู่ 2,000 3,000 ปีหลายพันปีก็ยังอยู่สืบทอดมาถึงเรานั่นแสดงว่าธรรมะไม่ตาย นะ แล้วก็พวกเราทั้งหลายได้ปฏิบัติไปแล้วเรานำเอาธรรมะเหล่านี้ไปถ่ายทอดไปบอกลูกบอกหลาน เราก็ตายไปแต่ตัวแต่ว่า ชื่อเสียงคำสอนคำเตือนคำบอกคำเล่าของเราจะยังดำรงอยู่เป็นอมตะยังก้องอยู่ใน หูยังก้องอยู่ในความทรงจำของคนรุ่นต่อๆไป นี่เขาเรียกมันไม่ตาย นะ นั่นเองเราทั้งหลายก็จึงไม่ประมาทในการที่จะ เจริญสติสัมปชัญญะให้ ได้ทุกฝีก้าวนะอย่าว่าทุกวันทุกฝีก้าว รับนับตั้งแต่ทุกอย่างที่มันปรากฏในกายเราพับตาขึ้นลง ตามรู้มันดู หายใจเข้าออก ตามรู้มันดู เหลียวซ้ายแลขวา ตามรู้มันดู ก้าวหน้าถอยหลังพลิกซ้ายพลิกขวา เหล่านี้ล้วนเป็นอุปกรณ์ของสติสัมยาได้ทั้งนั้น แต่สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวมากที่สุดที่มันเป็นอุปสรรค คืออะไร คือความเคยชิน ตามภาษาพระท่านเรียกว่าอาสวะ เรายกมือด้วยความเคยชินยกไปเหมือนกันแต่ไม่รู้สึกตัว เราหายใจ ด้วยความเคยชินหายใจเข้าออกเหมือนกันแต่ไม่รู้สึกว่า หายใจลึกเท่าไหร่ตื้นเท่าไหร่เราพับตาเหมือนกัน พับกี่ครั้งขึ้นกี่ครั้งลงกี่หนเราไม่ค่อยได้ตั้งใจดูมันเพราะนั้นความเคยชินชนิดแหละที่มันเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงท่านใช้คำว่าอาสวะ เป็นที่ไหลออก เป็นที่ เรียกว่า มันเสียหายไปอ่ะเหมือนน้ำมันรั่วเป็นที่ไหลที่รั่วออกของสติสัมปชัญญะ ท่านใช้คำว่าอาสวะธรรม อาสวัฏฐานิยธรรม เป็นที่ไหลออกของธรรม ที่รั่วไหลเหมือนเราตักน้ำเต็มตุ่มแล้วเนี่ยเอ๊ะมันซึมหายไปไหนเอ๊ะก็เจริญสติทุกสัมปชัญญะทุกวันไม่เห็นมันเต็มสักที ก็มันจะเต็มได้ไงมันรั่วไหลไปเหมือนกับไอ้ ตุ่มก้นรั่ว แล้วก็ตักใส่ทุกวันทุกวันไม่เห็นมันเต็มสักทีมันหายไปไหน ก็เพราะว่าตัวนี้แหละมาเป็นอุปสรรคตัวอาสวะนี่แหละมาทำให้รั่วไหล เรียกว่ากระชังก้นรั่วนะ ตักใส่ไม่เคยเต็มนั่งสร้างจังหวะไม่รู้กี่ปีสติสัมปชัญญะก็ยังไม่สมบูรณ์สักที นี่ก็เพราะมันรั่วไหล ดังนั้นในระดับของผู้ปฏิบัติระดับปรมัตถ์แล้วเนี่ยท่านจึงมาระวังที่อาสวะ ระวังที่ความเคยชิน แต่พวกเราที่ยังไม่ได้สัมผัสปรมัตถ์ก็ต้องระวัง ระดับหยาบๆคือระวังการเคลื่อนไหวของรูปของนาม นะขนาด101เราจะตามเก็บสติกับมันได้สักกี่หน นี่ สมมติเราเคลื่อนไหว100 ครั้งเนี่ยเราตามรู้การเคลื่อนไหวเหล่านี้ได้สักกี่ครั้ง เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว100 หนเนี่ยเรามีสติตามรู้ อาการเหล่านี้สักกี่หนนี่ นอกนั้นมันรั่วไหลไปสมมุติเราตามรู้ได้สัก50ไอ้ที่เราไม่รู้แสดงมันรั่วไหลไปเลย50เราตามรู้ได้30แสดงมันรั่วไหลไปแล้ว70ถ้าตามรู้ได้80แสดงว่ามันรั่วไหลไปแล้ว20เนี่ย ท่านบอกว่า พระโสดาบันเนี่ย ตามรู้ได้แค่25รั่วไหลไป75พระสกิทาคามีตามรู้ได้แค่50รั่วไหลไป50พระอนาคามีตามรู้ได้70ถึง80รั่วไหลไป20ถึง30พระอรหันต์นี่ตามรู้ได้หมด นะเห็นไหม ตัวนี้มันวัดกันที่ว่าเราประคับประคองการรั่วไหลได้มากน้อยแค่ไหนผู้รู้ท่านจึงไปเอาตรงนั้นเลย นับแต่พระโสดาบันขึ้นไป แต่ว่าคนที่ยังไม่ถึงพระโสดาบันเนี่ยไม่รู้มันรั่วไหลไปเท่าไหร่ มันเหลืออยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ชัด นะ100มันจะเหลือสัก20มันจะเหลือ20มันรั่วไหลไป80เราก็ยังไม่แน่ นี่คือข้อปฏิบัติของเรา ว่าเราเคลื่อนไหวแต่ละครั้งถ้าเราขาดสติกำหนดรู้หมายถึงการรั่วไหล ถ้าเรามีสติก็ตามรู้นั่นหมายถึงการได้กลับมา เพราะฉะนั้นเราจึงทำให้มากไง นั้นนักปฏิบัติอยู่ที่ไหนเนี่ย ถ้าเข้าใจกฎตรงนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหากัน จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันจะไม่มีการรังเกียจเดียดฉันกันเพราะอะไร เพราะต่างคนต่างตามรู้การรั่วไหลของตัวเองไม่มีเวลาใส่ใจไปในความถูกความผิดของคนอื่น นะจงจำตรงนี้ไว้ว่าการอยู่ที่ไหนเรายังทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งถกเถียง ขุ่นมัวเศร้าหมองกระทบกระทั่งกันนั่นก็แสดงว่าเรา รั่วไหลถึง 80-90% รั่วไหลไปในเรื่องราวของคนอื่นอยู่กับตัวเองแค่ 5% 10% เนี่ยก็แสดงว่าปัญหาต้องเกิดแน่นอน นะ ดังนั้นถ้าหากว่าเรา สามารถสกัดกั้นการรั่วไหลไว้ 25% ขึ้นไปนะ ก็แสดงว่าปัญหาเราน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าบุคคลระดับพระโสดาบันขึ้นไปจะไม่ทะเลาะกับใคร จะไม่เถียงกับใครจะมีปัญหากับใคร เพราะอะไรเพราะว่ารั่วไหลถึง 75% ยังรักษาได้แค่ 25% นะยังได้อานิสงส์ขนาดนั้นนะ แต่พวกเราที่ยังมีปัญหาขุ่นข้องหมองใจทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งถกเถียงกันอยู่เนี่ยเราจะรั่วไหลไปขนาดไหนเราเหลือเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เป็นข้อพิสูจน์ ถึงปัญหาว่าเรามีเท่าไหร่ ดังนั้นเราจึงประมาทไม่ได้นะอายุวัยเราแก่ไปทุกวันทุกวันเราจะ มาประมาทเพลินอยู่เพลินกินเพลินเล่นเพลินพูดเพลินสนุกสนานไปก็เรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่าความตายความแก่ความเจ็บความตายมันปรากฏตลอดเวลา มันไม่ใช่ปรากฏแต่วันนั้นวันนี้ แต่เมื่อไหร่ถ้าหากว่าความแก่ความเจ็บความตายมันทำงานพร้อมกันอย่างสมบูรณ์เมื่อนั้นก็หมดไปทั้งรูปทั้งนามเขาเรียกว่าตาย แต่ทำไมมันยังไม่ปรากฏสมบูรณ์ความแก่ความเจ็บความตายมันยังไม่สมบูรณ์ยังไม่ทำงานพร้อมกัน เราก็ ยังมีชีวิตอยู่เหลืออยู่เพราะมันยังทำงานไม่พร้อมกัน เหมือนรถไฟมันวิ่งยังไม่ถึงปลายทางมันกำลังวิ่งอยู่แต่ยังไม่ถึงปลายทางเมื่อไรมันถึงปลายทางก็มันจบ จิตวิญญาณของเราธาตุสี่ของเราเมื่อไหร่มันวิ่งถึงปลายทางมันก็จบเหมือนกัน นั่นก็เรื่องมันครบมันทำงานพร้อมมันถึงที่ แต่ตอนนี้เราแก่เราเจ็บเราตายใน101สมมติอายุเรา101เราวิ่งถึงกิโลที่เท่าไหร่ วิ่งถึงกิโลที่70หมายความว่าเรากำลังวิ่งไปอีก30แล้วเราก็ต้องวิ่งไปสู่ความตายอีก30นาทีแหละ นี่ เพราะฉะนั้นเอง <coughs> เราจึงประมาทไม่ได้ ถ้าเป็นรถไฟแห่งความแก่ความเจ็บความตายมันวิ่งตลอดเวลามันไม่เคยหยุด แต่ถ้าเรา ให้รถไฟแห่งชีวิตของเราวิ่งไปโดยที่ไม่ได้สติสัมปชัญญะเลยเนี่ยมันก็วิ่งไปสู่ความตายแบบขาดทุน ถ้าเป็นรถก็เรียกว่าไม่มีผู้โดยสารวิ่งรถไปเปล่าๆวิ่งไปก็ขาดทุน แต่ถ้าสมมุติเราได้สติสัมปชัญญะมากขึ้นเรื่อยๆก็เหมือนว่าผู้โดยสารขึ้นรถมามากขึ้นเรื่อยๆ <coughs> เจ้าของรถก็ได้ <coughs> ค่าโดยสารมากขึ้นเรื่อยๆนี่เพราะนั้นอย่าให้จิตใจเราว่างเปล่าให้มันมีสติสัมปชัญญะโดยสารไปด้วย โดยสารใจของเราไปด้วย แต่ให้จิตใจของเราว่างเปล่าจากสติสัมปชัญญะ เต็มไปด้วยความ เก่าเต็มไปด้วยความ ว่างเปล่าจากสติสัมปชัญญะนั่นก็เรียกว่าไม่ได้อะไรเลยเหมือนรถวิ่งได้ต้นทางถึงปลายทางวิ่งรถเปล่า ขาดทุนสูญเปล่าเสียเวลาเสียค่าน้ำมัน ชีวิตเราเกิดมาเลยไม่มี สติสัมปชัญญะครบพร้อมสมบูรณ์จนไปถึงปลายทางแล้วนี่ก็เป็นชีวิตที่ขาดทุนสูญเปล่าเหมือนกันนะ ดังนั้นเองในช่วงนี้เรามาช่วยกัน ช่วยกันปฏิบัติ ช่วยกัน ศึกษา แต่ในระดับเตรียมงานข้างนอกเนี่ยเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์อุบาสกอุบาสิกาที่ไม่ได้มาปฏิบัติ แต่เราก็มาช่วยด้วยการมาสร้างสติสัมปชัญญะนี่แหละนี่คืองานของเรา บอกว่าเราไม่ได้ไปช่วยอะไรเลยนะเนี่ยอย่าไปคิดอย่างนั้นไอ้การที่เรานั่งกำหนดสติสัมปชัญญะเดินไปมาอย่างมีสติสัมปชัญญะ ค่อยไปค่อยมาสงบเรียบร้อยไม่พูดคุยกันไม่ส่งเสียงดังไม่วุ่นวายตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงานของเราแล้ว งานแห่งความสงบระงับงานแห่งความเป็นระบบระเบียบงานแห่งความสวยงามนั่นถือว่าเป็นงานอย่างสูง กินอย่างต่ำอยู่อย่างต่ำแต่มุ่งกระทำอย่างสูงคือทำอย่างนี้ <coughs> ทำแบบไม่มีปัญหา สงบเรียบร้อยและสวยงาม นะพยายามมองดูตัวเองมองดูการกระทำของตัวเอง แต่ส่วนใหญ่นักปฏิบัติธรรมที่มาสังเกตมีข้อเสียตรงที่ว่า ไปดูแต่ผู้อื่นไปดูความเรียบร้อยของผู้อื่นแต่ไม่ได้ดูความเรียบร้อยของตัวเอง ไปดูว่าคนอื่นทำถูกไม่ถูกดีไม่ดีสวยไม่สวยใช่ไม่ใช่ แล้วก็ชี้โน้นชี้นี้วุ่นวายไปหมด แต่พอต่างคนต่างมาดูแลจัดการตัวเองเนี่ยมันก็จะเรียบร้อยไปเอง ดูแลในเฉพาะของตัวเองก็เรียบร้อยไปเอง สมมติว่าในอาณาบริเวณที่เรานั่ง1ตารางเมตรเนี่ย เราจะลุกไปใน1ตารางเมตรเนี่ยของเราต้องเกลี้ยงเกลาไม่มีอะไรตกเหี้ยเรี่ยราดอยู่ตรงนั้นนี่เขาเรียกว่าเรารับผิดชอบในส่วนของเรา แต่บางคนของตัวเองยังเกะกะอยู่ของก็ไปบอกคนอื่นนี่อย่างนี้เรียกว่าขาดความรับผิดชอบ ดังนั้นมาช่วยงานที่นี่7วันนี้ในระดับของโยมเนี่ยคือมาช่วยกัน แสดงความ สงบเรียบร้อยเรียกว่าศีลแสดงความ มั่นคงเรียกว่าสมาธิแสดงความ มี ความเหมาะความสมความสวยงามความ ดีงามความสงบเขาเรียกว่าปัญญานะเนี่ยก็ถือว่าได้ปฏิบัติพร้อมแล้ว <coughs> ทั้งฝ่ายพระคุณเจ้าก็เช่นเดียวกันนะ แต่ฝ่ายพระคุณเจ้านี่มาไปงานที่ไหนในสายงานเนี่ยมาไม่ค่อยไปร่วมเพราะอะไร เพราะถึงเวลา ฟังธรรมก็ดีทำวัดสวดมนต์ก็ดี ไม่ค่อยพร้อมแต่ถึงเวลาขบฉันเต็มเพียบเนี่ยดูแล้วน่าละอายโยม โยมเขาก็สังเกตนะเอ๊ะตอนฟังธรรมตอนทำวัดสวดมนต์พระไม่ค่อยมาพระไม่ค่อยเต็มแต่เวลามาฉันนี่ทำไมพร้อมกันจังอะไรเนี่ยโยมก็ดูถูกพระ อันนี้ทางงานนี้คงจะไม่เป็นงานนี้เราคงจะพร้อมกัน ทุกครั้งที่เรามาทำวัดสวดมนต์ทุกครั้งที่เราฟังธรรม ถ้าไม่มีภารกิจอะไรจำเป็นนะ ดังนั้นเองใน วันนี้ มาเองก็ อะไรว่าสมมุติให้เป็นแม่งานก็คงจะหนักอยู่ ทางด้านการครัวก็มอบให้แม่ครัว ด้วยการ สละวัตถุปัจจัยลงไปลงขันกันไว้ตรงนั้นให้แม่ครัว ในส่วนการจัดเตรียมสถานที่ก็เอาทรายเอาดินอะไรมาลง โดยมีอาจารย์ประจักษ์คุณนิยมและท่านชนที่ช่วยกันทางวัดนี่ นะเต็มที่ แต่มาก็วิ่งลอกไปตามศพตามงานต่างๆเพิ่งได้กลับเข้ามาเมื่อคืนนะ ดังนั้นเองก็ในแต่ละวันถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดบกพร่องไม่เข้าท่าเข้าทีตรงไหนก็โปรด มากระซิบให้อาตมาทราบหรือบอกให้อาจารย์ประจักษ์ทราบ จะได้รักษาความสงบเรียบร้อยความดีงาม ของงาน เพราะชาวบ้านที่เข้ามาเขาไม่รู้ระเบียบวินัยของเราเนี่ยเขาก็วุ่นวายสับสนอยู่แล้ว แต่พวกเราซึ่งเป็นกำลังหลักอยู่วัดเนี่ยเราควรจะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างความเรียบร้อยดีงาม ให้ดูให้เห็นนะ เพื่อที่เขาจะได้ รู้สึกเกรงอกเกรงใจว่าโอ้คนในวัดในวานี่สงบเรียบร้อย ดูแล้วสงบเสงี่ยม สวยงามจะเดินจะเหินจะไปจะมาก็ดูสงบเสงี่ยม ไม่ดูไม่วุ่นวายไม่เรียบร้อยเขาก็จะได้เกรงอกเกรงใจเขาจะพลอยสงบระงับไปด้วย อันนี้ที่เราจะช่วยได้ แต่เห็นว่าคนในวัดคนนอกวัดก็พอๆกัน วุ่นวายพอๆกันมันก็ไม่มีใครเป็นแบบอย่างของใคร มันก็ไม่สามารถจะ ดูแลกันได้นะ งานก็จะหนักนะงานก็จะหนักแต่ถ้าหากว่ากำลังหลักของเราทั้งพระทั้งญาติโยมที่เป็นกำลังหลักในวัดมีความสงบเรียบร้อยสวยงาม นั่งปฏิบัติอยู่ที่ไหนก็เห็นแต่นั่งปฏิบัติไม่วุ่นวายสับสนคนเข้ามาเขาก็จะเกรงอกเกรงใจโอ้เขากำลังสงบเขานั่งปฏิบัตินะอย่าไปส่งเสียงดังอย่าไปวุ่นวาย เขาก็จะพลอยสงบระงับกับเราไปด้วยอันนี้คือหลักที่เราจะช่วยกันได้ เพราะว่าแบบอย่างที่ดีดีกว่าคำสอนนะ ถ้าไม่มีแบบอย่างที่ดีจะนั่งพูดนั่ง บอกนั่ง สอนกันก็ไม่ไหวอ่ะเหนื่อยนะเพราะถ้าหากว่าเราไม่เชื่อฟังกันก็เหนื่อย แต่ถ้าหากว่าเราพูดกันไว้ก่อนอย่างนี้ต่างคนต่างมีความรับผิดชอบต่างคนต่างมาช่วยงานคือช่วยงานในที่นี้มาช่วยปฏิบัติ ไอ้ส่วนงานเตรียมงานภายนอกเป็นหน้าที่ของคนที่เขามีหน้าที่อยู่แล้ว เขาจะจัดแต่งกันไปเว้นแต่ได้รับการขอร้องนะ ก็จะขอร้องเป็นรายๆไปงานอันไหนมันหนักมันต้องการกำลังก็จะขอร้องเป็นรายๆไป ถ้าไม่รับการขอร้องก็ไม่จำเป็นต้องไปช่วยเพราะจะไปเสริมความวุ่นวาย ให้มันมากขึ้นนะ ดังนั้นก็ คิดว่าการ ปฏิบัติ และการ บำเพ็ญงานหน้าศพภายใน7วันเนี่ยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7คงจะเรียบร้อยเราจะทำแบบเรียบง่ายไม่ทำเอิกกระเลิก แบบทั่วไป คนอาจจะไม่ต้องมากคนยิ่งน้อยยิ่งดีจะได้เรียบร้อยรวดเร็ว แต่คนยิ่งมากเรื่องยิ่งเยอะก็จะวุ่นวายสับสน เพราะนั้นภายใน7วันนี้ก็พอดีเมื่อวานฝนก็ตกลงมาชะล้างฝุ่นให้ เพราะนั้นภายใน7วันในงานนี้ก็หวังว่าคงจะไม่มีฝนมารบกวน แต่บรรยากาศคงจะเย็นสบายขึ้น นะอันนี้ก็ช่วยกัน ภาวนา ดังนั้นวันนี้ที่เราพวกเรามาก่อนแล้วก็หาที่พักที่ปฏิบัติให้เรียบร้อย หาที่มาก่อน หมายถึงว่าเราจะหาที่ปลอดภัย ว่าเวลามีฟ้ามีฝนคนจะหลบไปตรงไหนถ้าไม่มีฟ้ามีฝนคนภาวนาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอ่ะไม่ต้องย้ายไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเคลื่อนบ่อย เพราะมันจะ ทำให้เราสูญเสียกำลัง เพราะว่าร่างกายสังขารเคลื่อนไหวบ่อยมันไม่ไหวนะมันเหนื่อย มันวุ่นวายพยายามอยู่กับที่แล้วนั่งภาวนาไปเรื่อยๆมาสังเกตดูเราอายุคนยิ่งแก่นี่ยิ่งนอนหลับยาก ถ้าเรายิ่งดิ้นนะยิ่งนอนไม่หลับ แต่วิธีการก็คืออย่าไปดิ้นตามมัน นิ่งๆเสียเดี๋ยวก็หลับ นะอันนี้คือหลักเพราะความแก่เนี่ยมันปั่นมันปวดของเราให้เจ็บนั่นปวดนี่ให้สบายไม่สบายวุ่นวายไปหมดถ้าเราวิ่งตามมันนะ มันก็ยิ่งวุ่นวายนี่คนแก่ที่ว่านอนไม่หลับก็เพราะอย่างเงี้ย ยิ่งเจ็บยิ่งปวดก็ยิ่งดิ้นยิ่ง กระวนกระวายก็นอนหลับยากแต่ถ้าเรารู้กฎของสังขารว่าเมื่อข้างนอกมัน ไม่สบายก็ทำข้างในให้สบายมันก็ดับกันไปได้เหมือนไฟเมื่อมันลุกเอาน้ำไปดับมันก็ดับกันได้ ร่างกายสังขารเนี่ยมันลุกไฟแห่งความแก่ความเจ็บความตายเผาไหม้มันตลอดเวลา เราก็ใช้น้ำแห่งสติสัมยาภายในเข้าไปดับมัน มันก็หลับได้ง่ายๆนะเพราะฉะนั้นนี้ให้ไปศึกษาวิธีที่จะเจ็บแบบไม่เจ็บที่จะแก่แบบไม่แก่ที่จะตายแบบไม่ตายได้อย่างไรนะ อันนี้คือหลักนะเพราะฉะนั้นช่วงเช้านี้ขอพูดคุยกันแค่นี้ก็พอเนาะ หวังว่าคงจะจดจำนำเอาไปพิจารณา ฝึกฝน ประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสติปัญญาของตัวเองด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ